สวัสดีครับผมมาลองเสียง Luxman นะครับ integrate นะครับเป็น Luxman L-230 นะครับผมเนี่ยนะ อันนี้ volume ครับลดเสียงเพิ่มเสียงนะ ลำโพงที่ใช้ลองเป็น B&W ครับ CM1 Speed คู่นี้นะสีพิเศษนะครับ ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะฮะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิด9โมงครึ่งปิด5โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับผมเนี่ยนะ เดี๋ยวมาดูลูกเล่นครับ นี่ volume ครับลดเสียงเพิ่มเสียงครับ นี่ปรับ balance ซ้ายขวาครับ นี่นะฮะ อันนี้ speaker ครับตอนนี้ต่อ speaker A นะครับผม นี่นะฮะ อันนี้ต้องกดโทนก่อนนะ tone deflect ตรงนี้นะ นี่นะฮะถึงจะปรับได้เสียงแหลมนะฮะเอามากก็น้อยลูกค้าปรับได้นี่เบสนะ ตึบๆเลยนะฮะ อันนี้ loudness ครับ on ตึบๆเลย เสียงดีมากนะฮะ ไฟภาพสวยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูด้านหลังครับ ทุก input นะฮะลองหมดแล้วใช้งานปกตินะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจำลอง phono ด้วยครับแล้วก็ speaker B นะฮะ ถ้าไม่ใช้ tone deflect ก็กดออกได้ครับ เนี่ยนะ โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากครับผมครับ